อยู่ในเรื่องของการแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมครับ หลักการก็คือไงนะ เราพยายามทำตัวส่วนให้กลายเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันนะครับ เพื่อพิจารณาตัวเศษได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ การทำก็คือคูณก็ได้ หารก็ได้นะครับ หรืออาจจะต้องทำซ้ำสองครั้ง สามครั้ง ก็ต้องทำเพื่อให้มันได้เป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน เอามาดูข้อที่หนึ่งเลยครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบครับ เราจะไปใช้พื้นที่ข้างบนนะ ขอเขียนด้วยพื้นที่ที่มันว่างหน่อยครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบครับ ขอทำที่ตรง อ่ะ เอา เอามาดูให้ ให้เห็นวิธีทำด้วยแล้วกันครับ หนึ่งส่วนเจ็ดส่วนยี่สิบ เขียนด้วยสีน้ำเงินนะ วิธีการก็คือทำการแยกเห็นไหมครับ เขาจะทำการแยกก่อน หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบก็คือหนึ่งบวกด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ ฉะนั้นเราพิจารณาเอาแค่ในส่วนของเศษเจ็ดส่วนยี่สิบเนี่ยมาทำการคำนวณก็ได้นะครับ ก็ได้เศษเจ็ดส่วนยี่สิบครับ หนึ่งนี้ละไว้ก่อนนะ ทำยังไงให้ตัวส่วนกลายเป็นหนึ่งร้อยครับ เราจะทำการคูณห้านะครับ เราจะทำการคูณห้า เมื่อคูณห้าแล้วได้หนึ่งร้อยครับ ยี่สิบคูณห้าได้หนึ่งร้อย ฉะนั้นตัวเจ็ดก็ต้องถูกคูณด้วยห้าครับ เจ็ดห้าได้สามสิบห้าครับ ฉะนั้น สามสิบห้าส่วนร้อยก็คือทศนิยมสาม เอ่อ สองตำแหน่งครับ ตามตำแหน่งของ อ่า ตามจำนวนของเลขหนึ่งร้อยนะครับ เลขศูนย์นะครับ ก็จะเห็นว่า สามสิบห้าส่วนร้อยนะครับ หรือเศษ สามสิบห้าส่วนร้อยได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้มันมีหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ มันมีหนึ่งอยู่ข้างหน้าก็คือหนึ่งบวกกับอะไรครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสามห้า ครับ ถ้าเขียนอยู่ในรูปของทศนิยม หนึ่งจุดสามห้า ตอบจุดสามห้าไปเลยมันจะผิดเนาะ มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองอยู่ตรงนี้ ห้าจุด อ่ะ โทษทีครับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เดี๋ยวเอามาเขียนขอลบก่อนนะครับ มันคืออะไรครับ มันเอามาแยกมา มันก็คือ ห้า บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ใช่ไหมครับ งั้นเราละห้าไว้ก่อนครับ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทำให้เป็นเศษ ตัวส่วนเป็นสิบ ร้อย หรือพัน คูณอะไรดีครับ คูณด้วย ยี่สิบห้า ดีกว่านะ คูณด้วย ยี่สิบห้า นะครับ ชั้นข้างบนต้องคูณด้วย ยี่สิบห้า เหมือนกันครับ เมื่อข้างบนคูณด้วย ยี่สิบห้า แล้วก็คูณด้วยหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า คูณหนึ่ง มันก็เลยเป็น ยี่สิบห้า ขณะที่ สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ตัวอะไรครับ ยี่สิบห้า ทศนิยมสองตำแหน่งครับ หรือส่วนร้อยเนี่ย หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยใช่ไหม ทศนิยมสองตำแหน่งก็คืออะไรเอ่ย ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองครับ เรามีห้าอยู่ข้างหน้านะครับ ที่เราไม่ได้เอามาคิดตะกี้นะครับ เราจะทำการดึงลงมาเลยครับ ดึงลงมาครับ มันคือ ห้า บวกด้วยอะไรครับ เนี่ยเครื่องหมายบวกเห็นไหม ศูนย์จุดสองห้า ฉะนั้นข้อนี้ก็คือ ห้าจุดสองห้า นั่นเองนะครับ เมื่อบวกกันแล้ว ฉะนั้นคำตอบของข้อที่สองคือ ห้าจุดสองห้า ครับ ข้อที่สามนะครับ โจทย์คือ สี่ เศษสาม ส่วนแปด ครับ สี่ เศษสาม ส่วนแปด นะครับ ก็คืออะไรครับ สี่ บวกสาม ส่วนแปด ครับ ฉะนั้นมันก็คือเราละสี่ไปก่อนนะ เอาสาม ส่วนแปด มาครับ ทำให้ตัวส่วนนี้กลายเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพัน ทำได้ด้วยวิธีการคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะได้ หนึ่งพัน นะครับ ตัวข้างบนต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ทศนิยม สาม ตำแหน่งครับ มันก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า หรือใช้วิธีการนับข้างหลังเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ทศนิยมจะอยู่ข้างหน้า สาม นะครับ นี่ไง มันก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า เราจะดึง สี่ ลงมานะครับ เราจะดึง สี่ ลงมาครับ สี่ ถูกดึงลงมาแล้วครับ เอามาบวก ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่จุดสามเจ็ดห้า นะครับ ตอบเลยครับข้างล่างครับ ดังนั้นข้อนี้เราเลยได้คำตอบ สี่จุดสามเจ็ดห้า นะครับ จะสังเกตเห็นไหมว่าทุกข้อนะครับ ข้างหน้าเป็น หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง นะ ห้า ก็เป็น ห้า นะครับ สี่ ก็เป็น สี่ ครับ ฉะนั้นข้อ สี่ ก็จะเป็น สอง ขึ้นต้นแน่ๆนะครับ หก แล้วก็ หนึ่ง ดังนั้นเวลาเราเจออย่างนี้ในการเขียนทศนิยม เอาแค่ข้างหลังมาคิดก็ได้นะครับ เอาแค่ข้างหลังมาคิดก็ได้นะ ไม่ต้องอันนี้รอมาใส่ข้างหน้าได้เลย รออย่างเดียวนะครับ เอาละ มาคิดในข้อที่ สี่ ต่อครับ สองเศษหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สอง ครับ เศษหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฉะนั้นเราเอาแค่หกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาคิดก็ได้เนาะ ทำยังไงครับ มันถึงจะกลายเป็น เศษเศษส่วนสิบเศษส่วนร้อยหรือเศษส่วนพัน เอาไปคูณแปดนะ ข้างบนข้างล่างครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดได้ หนึ่งพัน หกสิบสี่คูณแปดได้ห้าร้อยสิบสอง นี่ครับ ดังนั้นครับ ตัวนี้ คือทศนิยมสามตำแหน่งครับ ก็นับหนึ่งนับสองและนับสามนะครับ จุดจะอยู่ข้างหน้า ห้าครับ อ่าหรือได้ครับเท่านี้ครับ และสองเราดึงมาเลยครับ สองเราดึงมาเลย ได้เท่าไหร่ข้อนี้ สองจุดห้าหนึ่งสอง เอาไปตอบเลยครับในข้อที่สี่ มาดูข้อที่ห้าเลยนะครับ หกเศษสิบสี่ส่วนห้าร้อย เราเอาแค่สิบสี่ส่วนห้าร้อยมาเลยครับ ข้างหน้ามันไม่ต้องคิดไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาหกไปใส่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็คูณสองได้เลยใช่ไหมเนี่ยอ่ามันง่ายเลยครับเนี่ยคูณสองครับ เพราะว่าห้าร้อยคูณสองได้พันหนึ่ง สิบสี่คูณสองได้ยี่สิบแปดครับ ทีนี้จะต้องเป็นยี่สิบแปดทศนิยมสามตำแหน่งครับ อ้าวทีนี้มีสองตัวงงไหมก็เพิ่มศูนย์เข้าไปดีครับ ก็จะเป็นยี่สิบแปดทศนิยมขอโทษที ยี่สิบแปดทศนิยมสามตำแหน่งฉะนั้นก็คือนี่ครับทำให้ยี่สิบแปดมีทศนิยมสามตำแหน่งคือแปดตัวสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นหลักที่สาม นะครับหรือใช้วิธีการนับครับ นับ หนึ่ง นับสองถึงข้างหน้าสองมันได้แค่ สองครั้งนะครับฉะนั้นนับไปอีกครับ ใส่ศูนย์แล้วนับเพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็จุดอยู่ตรงนี้ครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด เรามีหกนะ ดังนั้นเอาหกมาด้วยครับ เอาหกมาบวก ได้ หกจุดศูนย์สองแปด ครับ มาตอบข้อที่ห้ากัน ข้อที่หกแล้วครับ หนึ่งเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า หนึ่งเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าต้องท่องเอาไว้เดี๋ยวเราจะลืมนะครับ หนึ่งเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า เศษยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนยี่สิบห้าครับ หนึ่งละไว้เลยนะ เอายี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้ามาครับ ยี่สิบห้าเราคูณเท่าไหร่ คูณสี่แล้วได้ร้อยครับ ฉะนั้นคูณตัวข้างบนด้วยครับ อ่า ยี่สิบห้าคูณสี่ได้ร้อย ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ล่ะ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ได้ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด ได้แปดสิบสี่ ฉะนั้นมันได้เท่าไหร่ครับ ที่มีทศนิยมสองตำแหน่ง หนึ่ง สอง ครับ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ และดึงหนึ่งมาบวกครับ หนึ่งบวกด้วย ศูนย์จุดแปดสี่ ก็ หนึ่งจุดแปดสี่ ครับ ข้อที่ หก ของเราได้ หนึ่งจุดแปดสี่ ครับ เข้าใจหลักการคิดไหมนะครับ ในกรณีที่เราเจอจำนวนคละนะครับ จำนวนคละข้างหน้าจะสังเกตว่ามันคือนี่นะครับ ทุกตัวเลยครับ มันก็คือข้างหน้าคือจำนวนเต็ม อันนี้คือจำนวนเต็ม นี่คือจำนวนเต็มนะครับ ฉะนั้นเฉพาะเศษส่วนที่จะเอาไปคิดเป็นทศนิยมที่อยู่ข้างหลังนะ ข้อสังเกตนะครับ ฉะนั้นเราหยิบมาแค่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราแยก ถ้าทำเป็นลักษณะของให้ชัดเจนวิธีทำนะครับ ให้คุณครูเห็น ให้กรรมการตรวจข้อสอบเห็น แยกออกมาให้ชัดเจนว่ามันมีเลข หนึ่ง บวกกับเศษส่วนนี้อยู่ แล้วค่อยไปคิดเศษส่วนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูการตรวจสอบความเข้าใจในส่วนต่อไปนะครับ เราจะทำการคิดในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ขยับหน้าไปที่ไหน เศษห้าส่วนแปดครับ ถ้าเราเขียนเป็นรูปของทศนิยมก็คืออะไรครับ เราจะทำการทำตัวส่วนให้กลายเป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันนะครับ จะต้องหาตัวคูณทั้งเศษและส่วนนะ ฉะนั้นคูณได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาคูณกันแล้วกันครับ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาคูณ ฉะนั้นต้องคูณตัวข้างบนด้วยครับ ด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ หนึ่งพัน ห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้หกร้อยยี่สิบห้า ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับ สังเกตนะ หลักส่วน สิบ นะครับ หลักส่วนร้อย นี่คือหลักส่วนพัน อธิบายอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันสั้นๆนะ มันถึงได้ทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ถึงได้ทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ตามจำนวนศูนย์เลยครับ หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันนะครับ เอาละข้อที่สองครับ เราจะทำยังไงกับมันดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตะกี้นี้เราเจอแล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณแปดเนี่ยได้พันนะครับ ถ้านี่ก็เอาไปคูณแปดสิครับ ฉะนั้นเราก็คูณด้วยแปดนะ คูณด้วยแปดทั้งข้างบนและข้างล่างครับ เมื่อคูณแล้วได้ หนึ่งพัน ครับ ตัวข้างบนแล้ว สองร้อยสามสิบเก้า คูณ แปด ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ครับ คิดมาแล้วครับ นะ ก็เลยบอกเราได้อย่างรวดเร็วนะ จริงๆ ครูแอบไปคิดมาก่อนนะครับ ก็จะได้ทศนิยม สาม ตำแหน่งนั่นเองครับ ทศนิยม สาม ตำแหน่งก็คือ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม ข้างหน้าเลข เก้า ครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งสอง ครับ มาดูข้อที่ สาม กันครับ เป็นจำนวนคละ จำนวนคละนี่เราบอกแล้วว่าเราสนใจแค่ข้างหลังอย่างเดียวก็ได้ครับ เศษ สามส่วนห้า นะครับ เศษ สามส่วนห้า เขียนให้คร่าวๆให้เราดูนะ ก็คือ ห้า เนี่ยมันเอาไปคูณ สอง ได้นะครับ เราแยกนะครับ ว่าเราจะเอาเศษ สามส่วนห้า ไปคูณกับ สอง ทั้งคู่นะครับ ก็จะได้ หก ส่วนสิบ ครับ ดังนั้นมันเป็นยังไงครับเนี่ย ขอ ขอแยกออกไปข้างบนหน่อยครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้มันจึงได้ สาม เหมือนเดิมครับ จำนวนเต็มได้คงที่ครับ เศษ หก ส่วนสิบ นะครับ เศษ หก ส่วนสิบ ตรงนี้ก็คือ หก ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งก็คือ หก ครับ ได้ สามจุดหก นะครับ เป็นการทดสอบความเข้าใจ จากนั้นจะไม่เขียนละเอียดแล้วนะ จะทบทวนจะมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของข้อที่ สี่ ครับ หกสิบเจ็ด ส่วนสี่สิบ ครับ เราเอาไปคูณด้วย ยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบห้า นะครับ มองที่ข้างล่างก่อนนะ มองที่ สี่สิบ นะครับ คูณด้วย ยี่สิบห้า ครับ อ่า ฉะนั้นข้างบนคูณด้วย ยี่สิบห้า เพื่อที่จะให้มันเป็นยังไงครับ เราได้ หนึ่งพัน นั่นเองครับ หลักส่วนพันไงครับ หกสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบห้า มันได้เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มีทศนิยม สาม ตำแหน่งครับ ฉะนั้นนับไป หนึ่ง สอง และ สาม ครับ อยู่ข้างหน้า หก ฉะนั้นคำตอบจึงได้ เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหกเจ็ดห้า ครับ หนึ่งจุดหกเจ็ดห้า ข้อที่ ห้า ครับ เห็น ห้าสิบ แล้วน่าจะคูณง่ายๆนะ เอาไปคูณ สอง ครับ พอ ห้าสิบ คูณ สอง เราจะได้ หนึ่งร้อย ครับ ฉะนั้นข้างบนคูณ สอง ด้วยครับ หก คูณ สอง ได้ สิบสอง ครับ สิบสอง ส่วนร้อยครับ สิบสอง ส่วนร้อยหรืออะไรครับ ทศนิยม สอง ตำแหน่งครับ ตามจำนวน ศูนย์ นับจากข้างหลัง หนึ่ง สอง จุดจะอยู่ข้างหน้าเลข หนึ่ง ครับ ก็คือตอบ ศูนย์ จุด นะทศนิยมอยู่ข้างหน้าเลข หนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ ข้อที่หกครับ สองเราละไว้ก่อนเลยได้นะ สองเราละไว้นะ ดังนั้นเราเอา สิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า นะครับ มาคูณ มาคูณดูครับ หาตัวคูณครับ สิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า คูณสี่ใช่ไหม คูณสี่นะครับ ยี่สิบห้า คูณสี่แล้วได้ร้อยครับ ฉะนั้น สิบเก้า ต้องคูณสี่ด้วยครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ดสิบหก ดังนั้นคำตอบเราจึงเอาสองมาเลยครับ เอาสองมาเลย สองครับ จุดอะไรครับเนี่ย เจ็ดสิบหก ส่วนร้อยคือจุดอะไร ทศนิยมมันมีสองตำแหน่งก็คือนับมาข้างหลัง หนึ่ง สอง จุดจะอยู่ข้างหน้า เจ็ด ครับ ก็เป็นจุด เจ็ด แล้วก็ หก ครับ เราจะได้คำตอบของข้อนี้ออกมาแล้วครับ สองจุดเจ็ดหก นะครับ โอเคครับ ได้คำตอบมาทุกข้อแล้วครับ สำหรับในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้ครับ เป็นโจทย์คำถามมานะครับ เกี่ยวกับมุกครับว่ามุกคิดว่าเศษ สามสิบสอง ส่วน สี่ร้อย มันเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ มุกคิดถูกหรือไม่เพราะอะไรครับ มาเราเรียนรู้กันแล้วเราคิดว่ามันถูกไหม สิ่งที่เราจะทำก็คือไงครับ ทำตัวส่วนนี้ให้มันเป็น สิบ ร้อยหรือพันก่อน ทำยังไงดีเอ่ย ให้มันกลายเป็น ถ้าหารสี่เนี่ยมันจะได้ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ ฉะนั้น สี่หาร สามสิบสอง ได้ไหม สี่หาร สามสิบสอง ได้ด้วยครับ ฉะนั้น สามสิบสอง นะ สามสิบสอง ส่วนด้วย สี่ร้อย ครับ ถ้าเราเอาไปหาร สี่ ครับ สี่ ตรงนี้ หาร สี่ร้อย ได้ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ สี่ แปด ใช่ไหมเอ่ย แปด สอง สิบหก สามสิบ แปด สี่ สามสิบสอง ได้ แปด จริงๆด้วยครับ น่าจะใกล้เคียงนะ ของเขา ศูนย์จุดแปด ลองดูครับว่าผิดหรือถูก ทีนี้ทศนิยมมันเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ เห็น สอง ตำแหน่งไหมตรงเนี้ย เลข ศูนย์ สอง ตัว เราต้องนับไป สอง ครับ หนึ่ง อ้าว อย่างนี้ไม่พอครับ ทำไงครับ ต้องไปต่ออีกใช่ไหมครับ เอาใหม่นะ หนึ่ง ครับ สอง ฉะนั้นตรงนี้ต้องมี ศูนย์ อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับ หนึ่ง และ สอง ครับ มันจึงเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับ คำตอบข้อนี้จะได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด อ้าว มุกตอบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ฉะนั้นคำตอบคือไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะคำตอบที่ถูกต้องมันคือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ เพราะที่ถูกต้องคือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เอง ไปเขียนมาเองนะ โอเคครับ สำหรับหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ